สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy จะมาชวนทำน้ำดอกอัญชันผสมกับใบเตยที่ช่วยให้ดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดี เวลาดื่มท่านผู้ชมสามารถเพิ่มน้ำมะนาวหรือน้ำส้มมะปี๊ดเพื่อให้น้ำดอกอัญชันมีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อย น้ำดอกอัญชันในสูตรนี้จะมีความหวานกำลังดี แต่เมื่อเพิ่มน้ำแข็งลงไปอาจจะมีความหวานไม่พอสำหรับท่านผู้ชมบางท่าน เพราะฉะนั้นเวลาเติมน้ำมะนาวหรือน้ำส้มมะปี๊ดสามารถเพิ่มน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งเติมเกลือนิดหน่อยก็อร่อยกลมกล่อมได้แล้วค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามMeeOyได้เลย ก่อนอื่นให้นำดอกอัญชันสดน้ำหนัก สี่สิบห้า กรัม ดึงเอาส่วนขั้วที่เป็นสีเขียวๆและเกสรออกทิ้ง เพื่อป้องกันอาการแพ้จากคนที่อาจจะแพ้ได้ และส่วนขั้วที่เป็นสีเขียวๆจะมียางที่มีฤทธิ์เป็นกรด ส่งผลต่อการระคายเคืองของคอ เพราะฉะนั้นMeeOyจะดึงส่วนขั้วสีเขียวและเกสรออก หลังจากที่ดึงขั้วสีเขียวและเกสรออกเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งหลังจากที่ล้างน้ำจนสะอาดเรียบร้อยดีแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อน MeeOyตั้งหม้อเติมน้ำสะอาดประมาณ สาม ลิตร ใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือด เติมใบเตยหอมประมาณ สิบ ใบ คนใบเตยและกดใบเตยให้จมไปกับน้ำและปิดฝาต้มให้เดือดประมาณ สิบ นาที หลังจาก สิบ นาทีเติมน้ำตาลกรวด สองร้อย กรัม และคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนกว่าน้ำตาลกรวดละลายดีเมื่อคนจนน้ำตาลกรวดละลายดีแล้ว เติมดอกอัญชันลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ปิดฝาและต้มต่ออีกประมาณ ห้า นาที หลังจาก ห้า นาที คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดไฟและพักส่วนผสมทิ้งไว้ให้เย็นสนิทหลังจากที่น้ำอัญชันและใบเตยเย็นตัวสนิทลงแล้วให้นำไปกรองเมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปกรอกใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ MeeOyจะกรอกใส่ถุงน้ำดื่มแบบพกพา ท่านผู้ชมสามารถตักใส่ภาชนะที่ท่านผู้ชมมีและสะดวกได้เลยค่ะ น้ำอัญชันใบเตยในสูตรนี้จะมีความหวานกำลังดี เมื่อดื่มหลังจากที่นำไปแช่เย็น แต่ถ้าเพิ่มน้ำแข็ง ความหวานอาจจะลดน้อยลงให้ท่านผู้ชมเพิ่มน้ำตาลกรวด และชิมให้ได้รสชาติความหวานตามที่ท่านผู้ชมต้องการค่ะสุดท้ายนี้MeeOyอยากจะฝากเตือนท่านผู้ชมน้ำอัญชันมีทั้งประโยชน์และโทษก่อนดื่มควรศึกษาให้ดีๆ การดื่มน้ำอัญชันควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรดื่มแทนน้ำและติดต่อกัน หากดื่มมากเกินไปอาจทำให้ไตทำงานหนัก ยังมีข้อมูลอีกมากมายท่านผู้ชมสามารถเข้าไปค้นหาประโยชน์และโทษของน้ำอัญชันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิปจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ